กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมบูแล้วในเกมที่ว่า Five Nights at Freddy's New Monster สองนะครับแต่ อี พี ที่แล้วเนี่ยฮะก็หัวระเบิดไปแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะดังนั้นเราควรที่จะมาหัวระเบิดต่อขอไหมก็ไม่ดีกว่าฮะซับอนลี่ฮะที่ อี พี แล้วเราผ่านไปเนี่ยต่อไปก็จะเป็น Fancy Fat Night สามอะโอเคทำออเดอร์ให้ถูกต้องและส่งกลับไปโดยใช้สายพานลำเลียงใช้ปุ่ม Double Time ถ้าคุณต้องการความเร็วควรระวังอย่าให้ staff bot ทำงานมากเกินไปหัวหน้างานต้องการออเดอร์พิเศษดังนั้นกรุณาเร่งมือ
You are back. Production is behind quota. You are going to have to play a bit of catch up. Push staff harder. Use double time button. Make them work faster.
นี่ใช่ไหม Double Time เอ่อ coffee ไข่ไก่ เออนี่เหรอ special ใช่เหรอ เออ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 
Executive order. Do this order. Do this order.
อ๋อนี่ต้องรีบทำฮะ โอเคลูกอม อ่าเสร็จแล้ว โอเคไปแล้วฮะถ้าไปทำไม่ดีก่อนผมว่าผมน่าจะตายว่ะ เฮ้ย โอ้ยนี่มาอีกแล้ว อ่าเฮ้ยอะไรเนี่ยกินกินไม่ได้เหรอปกติกินได้นะ let's go อุ้ยโอ้โหเวลาอ่ะอ่ะอ่ะเอาไปเลย อ่าต้องบังคับมันหยุดก่อนฮะสามอันกาแฟสอง มาแล้วโป้งเรียบร้อยโอ้โหนี่เยอะมาก โอเคมันเยอะมากเลยอะมันผ่านยังไงวะด่านเนี่ยโอเค เฮ้ยจบแล้วเหรอ
Return to work.
โอ้จบแล้ว
Same time tomorrow.
ด่านนี้ไม่มีอะไรเลยฮะคือผมไม่อยากตัดออกด้วยอันนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยอะเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมอะไม่มีอะไรเลย
Something has changed. A message for you near the confectioner's corner.
มา staff only เอาหมดแล้วเหรออ๋อยังยังลืมถอดหน้ากากโอ้ยด่านนี้อีกแล้วเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมขอบอกคือบอกว่าสนุกมันก็สนุกแหละแต่มันไม่มีอะไรอะเข้าใจปะเหมือนเดิมใช้ปุ่มถังขยะเพื่อจัดการทรัพยากรที่ถูกเจือปนเฮ้ยชิกามาระวังชิกาขยะที่ถูกทิ้งจะพาเธอกลับไปยังพื้นที่ทิ้งขยะ What the fuck
You are back. Warning, a maximum fill will spoil. Warning,
โอ้ต้องทิ้งของ ด้วยใช่ไหม
sugar is contaminated. Dump contaminated sugar.
อ๋อให้ทิ้งก่อนให้ทิ้งก่อน ชิกาอยู่นี่ เอ้า เฮ้ยเสียงอ๋ออ๋อมันเดินแล้วเหรอเออนี่ไง โอเค เฮ้ยหายไปแล้วทิ้ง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 ดิทิ้งไงอะ เฮ้ยเสร็จแล้ว
Return to work.
โอ้
Same time tomorrow.
ฮะโอ้โหเมื่อกี้คือแบบน่าเบื่อจัดท่านผู้ชมคงจะแบบเอ้ยอะไรนี่ให้ผมดูอะไรเนี่ยเออคือขออภัยเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเมื่อกี้คือแบบผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรใส่อ่ะคือมันก็แค่เติมน้ำอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะเอามามาโอ้โห เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ยเจ้าชิกาไม่มาผมจะไม่ตัดใส่โอเคไหมถ้าเกิดมันมาผมก็ตัดนะโอเคตามนั้นมา เออ เออ คือครูครูครู เออเฮ้อ ถูกป่าวะ เออถูกปึ๊บปั๊บปุ๊บโอ้โห pro player เฮ้อ
Make this. Do not fail. Make this. Do not fail.
อ้าวเสียงมันยังเหมือนเดิมอยู่เลย make this do not fail ว่าผมตายว่ะเดี๋ยวคุณท้อน่าจะเคาะกระจกเหมือนเดิมโป้ง โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้เฮ้ยชิกาวะ ปึ๊บ เฮ้ยทันทันทัน เสร็จยัง โอ้โห ฟัก ฟัก ฮะ เอาเอาจบโอ้ฉากจบอะไร ฮะเฮ้ยอ่าของของ โอ้โหดูการบิดดูการบิดเฮ้ยตัวละครลับเหรออ๋อไม่ใช่ชิกาเช่ วางปะโอเคแล้วหัวเมื่อกี้นั่นไงไงใช่ปะนี่ไงเฮ้ยอะไรวะน่ะผมว่ามันต้องประกอบได้แน่เลยประกอบกับตัวนี้สักตัวหนึ่งแต่เนี้ยหัวกระถอดหน้ากาก อ้าวเฮ้ยอ่านี่ไง เอาเลยฮะโอ้สำหรับเอนโดตัวใหม่ให้รู้จักวิธีการทำงานทำการจับคู่การ์ดให้ถูกต้องหากคุณต้องการคำใบ้ให้กดปุ่มคำใบ้โอ้โหขอบคุณมากเลยดูหน้าผมคำใบ้เดี๋ยว อย่าปล่อยให้เอนโดตัวอื่นเข้ามารบกวนการสอนของคุณถ้าพวกเขาเข้ามาใกล้เกินไปให้ใช้ Faz-Cam เพื่อทำให้พวกเขากลัวโอเคไป โว้ ว
Welcome to the Playpen. Here, young animatronic endoskeletons learn how to associate with guests. Motivation chips encourage our youth to one day develop a personality and become the next Freddy, Chica, or T B D Pizza Star. Think of the staff bot in front of you as a blank canvas. It is time for behavior training. Reveal the matching behavior cards to help them understand what is expected of them in normal everyday human situations. Do not, under any circumstances, show them a mismatched pair.
เอ๊ะ ลองยิง
To avoid potential tragedy, you will be shown the face-up cards prior to the lesson.
อ๋อ อย่าง นี้ โอ้โห
Teaching is simple. Just remember the cards. Class begins.
เล่นอย่างนี้เหรออ๋อเมื่อกี้มันให้เราจำฮะอันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้โอ้
Congratulations! You are now teaching at a fourth grade level.
โอเคเอ่ออ่ะฮะไม่ใช่เฮ้ยเอาแล้วฮะมันจะเอาผมแล้วเอออันนี้อันนี้เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอออันนี้ไหนวะเนี่ยเอาถูกได้เหรอวะไม่ใช่อันนี้สีเขียววะโอเคสีเขียวเอออะไรอะไรมาเออผมถืออะไรอยู่เนี่ย
Good job. You are now teaching at a junior high level.
อ่า Yep. โอเคไม่ใช่ละขอตัวช่วยหน่อยเอ้าเดี๋ยวผมอ๋อไม่ได้มองไม่ได้มองอ้าวดูสายสายอะไรถ้าบอกโคตร smooth smooth criminal อะไรไปไกลมันเท่มากเลยอะตอนแฟลชแล้วมันหายไปอะเท่จัดเออโอ้โหผ่าน
Well done. You are now teaching at a high school level.
อ๋อโอเคอันนี้ไหนวะอันนี้ปะไม่ใช่โอ้ย what the fuck เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าโอเค
Hello, motherfucker.
โอ้
You are now teaching at a community college level.
ฮะผิดได้อย่างไรอ๋อโอ้ what the fuck เฮ้ย
Congratulations. This endo is now qualified to interact with the public.
เสร็จ โอ้โหแค่นี้
You must be proud.
เอนโดเอ้าเดี๋ยวผมลืมเล่น ดี เจ สองเหรอจริงด้วยฮะ ดี เจ Music Man สองยังไม่ได้เล่นเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ้าวทีนี้มีอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาฮะอย่าให้ Mini Music Man เข้ามาใกล้คุณใช้ Fat Cam ฟัง ดี เจ Music Man หลังจากนั้นปรับ ดี เจ Music Board เพื่อให้เข้ากับจังหวะของเขาดู Visualizer เพื่อปรับจังหวะที่คุณต้องการกดปุ่ม Replay ถ้าคุณอยากฟังอีกครั้งด่านนี้สนุกอะได้ฟังเพลง มาแล้ว ว้าว ฮัลโหล ดีดิวโปมันมีเสียงดีดิวได้ไงวะโอ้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 หน้ากากดาวน้ำโอเคหน้ากากดาวน้ำสีฟ้า เป็นหน้ากากซับบอทเออ สีฟ้า ใช่ปะมีอะไรปะเนี่ยรีเพย์ดิ โอเคลืมดาว ไป เออ เขา เฟดดี้ บอล ฟัดแคมมันเล็กลงเปล่าวะผมว่า ปกติในเกมมันใหญ่กว่านี้นะ อ่าโอ้โหดีเจโคตรเท่ไก่ภูเขาลุงยูผู เฮ้ยอะไร ร้อยมา โอ้โห easy จัด อ่า โอ้ อ่า อ่า โอเคเอาไหนมาแล้ว Freddy Fazbear ไม่ใช่ได้ไปแล้วเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็น Golden Freddy ซับบอลลี่ที่จบไปแล้วฮะ จากการทุกข์ทรมานไอ้ Fancy Fat Night มาสามคืน กว่าจะมาสนุกก็คือสุดท้าย โอ้ จบแล้ว เอา Fat Cake ดีกว่า ดี เจ Music Man โอ้โห พังเลยจังหวะนี้ มา อย่าให้ Mini Music Man เข้ามาใกล้คุณ ถ้าเกิดเข้ามาใกล้ก็ใช้ Fat Cam ก็เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมฮะ ไป โอ้ พังจัดโคตรลูน แต่ก็เท่ไปอีกแบบวะ มา โว้ โอ้ย เอ้ย หัวจะหลุดออกมาด้วย เฮ้ย หูอะไรเพิ่มมาวะนะฮะ ม่วงดาวเฟดดี้เขียว ม่วงดาวเฟดดี้เขียว เฟดดี้ก่อน อันนี้ม่วง เขียว เขียวนี้ แล้วนี้เฮ้ย ไป สวัสดี ย่าไก่ม่วง ลุงเขียว เสร็จ อะไรก็ยังไงฮะลองตายให้คุณดูดีกว่าเพราะเราไม่เคยตายเลยไง Kill me bro เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตอนมันเคี้ยวปุ๊บจอยเราสั่นเลยฮะ อือโอ้โหเข้าไปในปากเลย
One minute later.
ทำได้ฟ้าก่อน เอ้ยอะไรวะ what the หมดจบผมว่าสนุกแล้วแต่ยากจัด เรียบร้อย ตึงตึงมันจะเมื่อไหร่ก็จะทำคอนเสิร์ตสักทีวะ มาด่านต่อไปจะเป็น Fazbear FNAF หนึ่งใช้ Fazer Blast เพื่อยิงเป้าหมายเซ็นเซอร์แสงโยนลูกบอลใส่เป้าหมายที่มีขนาดใหญ่กว่าใช้ Dunk Gun เพื่อทำให้บอลลูนแตกย้าย Plush Baby เข้ามาใกล้คุณใช้อะไรก็ได้เพื่อทำให้พวกเขาน็อกแล้วก็จากไปโอเค
Back again. Well, I'm sure we can find something a little more difficult to test your troubling talent. Fish on! Just pick up that dart gun and get to shooting.
ปับปับอ้าวเมื่อกี้ไม่โดน เฮ้ยเฟรดดี้เอาไปภาพ พี เอ็น จี อย่างนั้นวะน่ะ What the fuck ผมโยนไม่โดนอ่ะอันเนี้ย
Nope.
อ๋อมันมาให้ปิดประตูเฮ้ยอะไรวะ What the fuck เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวลืมลืม Plush Baby
Whoa! Watch your twenty those things.
เออ jump scare What the fuck jump scare dot P N G
It's fun for the whole family. Now, you look like you got kids. What a prize for the little ones. Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable.
Let's go ฮะมานี่สนุกอยู่ฮะเอาเอาเอากดไปดิอย่าลืมเป้าหมายที่อยู่อีกด้านฮะใช้ Fazer Blaster เพื่อยิงเป้าหมายเซ็นเซอร์แสงโยนบอลใส่เป้าหมายที่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ใช้ Dunk Gun ใส่บอลลูนย้าย Plush Baby เข้ามาใกล้คุณให้โจมตีพวกมันโดยอะไรก็ได้ให้มันน็อกแล้วพวกมันก็จะจากไปโอเค
Back again to test your skills?
โอ้โห
Well, here's another one from the vault. Look, this is the last time. There's nothing left.
Coca-Cola espumante.
ดูกล้าโยนมากยิ่งขึ้นนะ โอเคมา
Hey, sharpshooter. I got you, little kid.
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โยน
The opposite of effective.
เฮ้ยมาดูดิป่ะ มาดิโอ้ดูดิฮะท่านผู้ชมโหด่าในโคตรพรีเมียมฮะ อะไรวะน่ะอ๋อไขลานไว้ตลอดโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมจับเอ้ยบอกว่าผมบักแล้วเอ้ยอ่ะอ่ะ จะไปแก้อะไรกันอ่ะเออโอ้ย เฮ้ยจบแล้วเหรอ
It's fun for the whole family. Now, you look like you got kids. Win a prize for the little one. Next time, bring the whole family for a once-in-a-lifetime unforgettable experience.
อันนี้เหนื่อยเลยฮะ จี วี อาร์ เกมออกกำลังกายจริงอ้าวดังกันมาแล้ว
Something has changed. A message for you near the performer's stage.
Performance State มันบอกอะไรเราวะตอนเนี้ยผมอยากรู้อ่ะมันบอกเยอะมากเลยนะแต่ผมไม่รู้มันต้องทำยังไง Performance State นี่เหรอเฮ้ย เฮ้ยเหลือ ticket booth กับอันนี้ฮะเนี่ยทำกับข้าวเนี่ยทำกับข้าวแล้วกันเร็วๆเข้ารีบเตรียมออเดอร์ของว่างก่อนที่หนังจะเริ่มอย่าลืมใส่ท็อปปิ้งให้ถูกต้องไม่เช่นนั้นลูกค้าจะไม่พอใจสามารถรวมโซดาและขนมในเครื่องปั่นเพื่อทำน้ำปั่นได้การรวมกันที่แตกต่างทำให้เกิดความแตกต่างของน้ำปั่นอย่าให้เอนโดเข้ามาใกล้คุณใช้ Faz Cam เพื่อทำให้พวกเขากลัว โอ้
Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater. The next show will begin in five minutes.
We are still open, still open, still open, still open.
นี่มันน้ำอะไรเนี่ยฮะโอ้โห เฮ้ยชิกา exotic อะไรวะนะ exotic water
Exotic Butters.
กลับมานะฮะก็เมื่อกี้อยู่ๆแบต วี อาร์ ก็หมดนะโอเค
Welcome to Freddy Faz.
อะไรวะน่ะ ดี เจ เช็คฮะเออ โอเคแล้วก็อันนี้ครับ ก็เอ่อสักแรกมีไบนี่เหรอไม่มีโอเคแล้วก็อะไรวะน่ะ ล็อกซี่อะไรอ่ะอันนี้เหรอเออใช่ไหมใส่ซอสชีส โอ้จิกาบูเคนจัด อ่ะผิดอ๋อนี่ไงเออก่อนจะเป็นน้ำดีเจมันต้องเอามา mix ก่อนนะ แล้วก็อันนี้ เอามาป่ะกดอ้าวนี่ไงปึ๊บปั๊บ อ๋อที่มิเช็คเวลาเออระบวม โอ้โหโคตรเยอะเลย โอ้โหกินอะไรขนาดนั้นวะใครเป็นคนสั่งวะเนี่ย Let's go จบ ร้อยชิกาล่างโบเคน ปุ้มอ้าว
Something has Change. A message for you near the purveyors of sustenance.
มาเอาอะไรดีอะ arcade แล้วกันนะ arcade นี่ยังเคลียร์ไม่จบบวกกับบอลบอลโบนัสลาวโอ้โหทุบบอลเพื่อได้สกอร์ที่สูงขึ้นแล้วก็อย่าตีฮิวปี้อย่าสบตาพวกเขาจะให้ความสนใจกับสกอร์ที่สูงของคุณหากเครื่องทำงานผิดปกติให้ทำการซ่อมแซมอย่างรวดเร็วโดยเสียบสายไฟตามลำดับให้ถูกต้อง โอ้ อะไรวะ ตึ้งตึ้งตึ้งมา เหมือนเดิม จะมีใครมามองเราอะอยากรู้อะ เอา เอาเฮ้ย เอ้ยให้กับลายไฟ เอางี้ได้ด้วยเหรอวะเอาเอาชิบไปล็อกเลยเออเออเออ เสียงน่ารักเหลือเกิน เฮ้ยใครอ่ะโอ้ยอย่าบอกไอ้นี่ไง ถ้าจะบอกมันแล้วมันจะตียังไงวะ อ๋ออย่าให้ความสนใจเฉยๆอ่ะ คือเสียงอะไรวะ ดีใจดีใจเอาไม่ เพิ่งสังเกตมาอยู่ไกลมากเมื่อกี้ คนได้ยินไหมน่ะ อะไรวะ What อะไรอ่ะเฮ้ยเครื่องพังเครื่องพังเปิดโหมดซ่อมแล้วเก้า หกอยู่ตรงนี้สอง ปึ๊บ
Twelve seconds later.
โอ้ โอ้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  โอ้ sorry bro โอ้ sorry bro sorry bro sorry bro โอ้คะแนนติดลบ อ่าดีใจดีใจเออดื้อดื้อดื้อ อืม โอเคมาเรื่องนี้จบดีกว่ามาหมุนพังซ่อมมันซะซ่อมฟิวส์ทั้งหมดที่พังหลังจากนั้นซ่อมสวิตช์ที่ชำรุดและทำการเปิดเครื่องซ่อมแผงวงจรอย่าลืมเอาสายไฟใหม่ใส่ด้วยบัตรกี โอ้โหไฟไหม้เจ๋วเจ๋วก็แย่ละ
Merry-go-round broke down.
What the fuck พังหมดเลยไฟฉายโอ้โห ทำไมหน้าเป็นงั้นวะมันไม่ใช่มูนนี่มันคือตัวอะไรอะเอ้าแล้วทำไม ทำไมถึงไม่ได้อะสายไฟมันขาดอ๋อนี่ไงใช่ไหม เออนี่ มาแล้ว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  โอ้ยเอาเอาเอาตายได้อย่างไรแล้วสกินอะไรมันวะ
It's past your bedtime.
โอ้โหอยู่แล้วอะ ฮึบเรียบร้อยเดี๋ยวละเดี๋ยวละ อะไรวะวาร์ปได้ด้วย ไป เฮ้ยเฮ้ย ตาย โอ้ยมีสะพายด้วย อะไร แจ็คโอมูน มาแล้วสุดท้ายโอเคขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาหมุนดีดีดีจะเป็นต้องหมุนอย่างนี้ต่อ โอ้กายเหรอ อ๋อมาริโอนี่จากนั้นก็มา ฮึบเฮ้ยโอ้ หัวด้านใหญ่โอ้ มา ออปติมัสพราม เฮ้ยอะไรอ่ะ What the โอ้โอ้ ใครอ่ะใครอ่ะ เฮ้ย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  เออจอโอ้โห ว้าวว้าว เฮ้ยมือใครอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ stand up แกมล็อกฟิตี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเอาเอา
Take a mask.
เออฮะฮะ
Take a mask.
ฮะ แคสซี่อ่ะ แคสซี่เนี่ยนะ อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเป็นเราเป็นไอ Take a Map ฮะไอตอนที่แคสซี่มันได้หน้ากากครั้งแรกใช่ไหม โอ้แต่แคสซี่นี่คือ remodel ไปแบบทุกอย่างเลย อะไรวะเนี่ยทำไมมีแค่พื้น อ๋อ ฮะจบแล้วทำไมจบงี้เอ้ยแต่มือเมื่อกี้มือใครทำไมมือใหญ่จังมันไม่น่าใช่แคสซี่สุดยอดเลยว่ะภาคนี้เกมดีภาพก็สวยแถมเล่นในเครื่องที่แบบสเปคค่อนข้างจะต่ำอย่าง Meta Quest สองได้อะเออดีดีดีถ้าเกิดไม่อัดคลิปเหมือนผมเนี่ยจะลื่นเลยอะ Amber Studio อ่ะ Studio อะไรเนี่ยฮะไปเรียก Studio ใหม่มาแล้วอ่ะแต่ชื่อคนคุ้นๆนี่หายไปเกือบหมดเลยอะ จบจบโอ้แคสซี่แล้วอะไรวะเกมมันจบแบบมันผมว่ายังไม่สมบูรณ์อ่ะเออมันน่าจะมีฉากจบหลายฉากจบแหละเออมันมีไอ้ Princess Quest ด้วย แต่ก่อนอื่นขอดูแคสซี่นะแคสซี่นี่โดน remodel ฮะเออตัวอื่นไม่โดนนะนี่ไงเราเป็นไอตัวนี้จริงด้วยฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบตัวเกมแบบที่ผมเล่นไม่ดูใครเล่นมาเลยนะขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงจุดนี้ด้วยฮะโอ้โหซึ่งเป็น อี พี ที่ยาวนานมากๆเลยคือผมเล่นแบบอาทิตย์หนึ่งสามสี่ห้าเกมคือผมเล่นมาแล้วสองอาทิตย์ไงตอนนี้นานไหมก็นานนะคือผมต้องไปเรียนต้องไปอะไรด้วยไงก็เลยนานอ่ะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ในตอนนี้นะเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูต่อก็โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมนะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลิ้นเป็นไรวะเนี่ย